มื้อนี้คำป้าจะมาออกแบบหยังเนาะ
บ่จัก
เอ้ย
เออ
มาพบกับมาพ้อบ่าวเล่นมักสาวหนุ่มใหญ่อีกแล้ว
คุยแบบว่านี่โอ้
โอ้โหนี่
ขอคำคมในอยผู้บ่าว
โอ้กูบ่มีแล้วครับกูตามเว้ย
กล่าวขอคำคมหน่อยเนาะ
บ่มีคำคมบ่มีบ่มีบ่มีอีหลี
บ่มีอหลี
เออบ่มีอีหลี
บ่าวปากซองแซ่บบ่
นัว
ขอคำคมแหน่
ข้อยก็ได้แต่เป็นคนแต่ในแชต บ่มีหวังสิได้เป็นคนในใจ
เจ็บเติบอยู่เด้ผู้บ่าวขอคำคมแหน่
อยากได้คมคมบ่
แม่น
มีดคมบ่
คมจาสบ่าวปีเตอร์ขอคำคมแหน่
บ่มีบ่มี มาอีโดด
โสดเด้อนี่เด้อจับจ้องได้
เมียกูเห็นเมียกูสิล่ะ
<laughs> นี่ก็อ้ายเฮาเนาะก็สิประมาณนี้แหละไอ้น้องเฮาในห้องมักคำป้าก็เลือกเอาเด้อ